แล้วมาถึงข่าวนี้กันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับต่างก็ดีของเรา ได้นำเสนอกับเรื่องราวแบ่งปันต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับคราวนี้นะฮะพาไปดู Colosseum Show พัทยานะครับเขาบอกว่าเป็น Thailand's largest cabaret show ซึ่งเป็น Cabaret Show ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับด้วยจำนวนซีทที่นั่งกว่า 1,000 ที่นั่งนะครับพร้อมโชว์ตระการตาสวยงามเป็นการโชว์แบบร่วมสมัยนะครับก็ตั้งชื่อว่า Colosseum Show เพราะว่ามีการตกแต่งอาคารแบบ ชาวอิตาเลียนโรมันนะครับเป็นแบบโคลอสเซียมที่อิตาลีนะฮะคุณผู้ชมสามารถที่จะไปชมได้นะครับซึ่งก็มี ท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือว่าชาวต่างชาติไปชมกันนะครับก็สามารถจะติดต่อได้ทาง Marketing and Sale นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 0818258521 นะครับหรือว่าจะ Booking โดยตรงที่หมายเลขโทรศัพท์ 038 96906 530 ถึง 3 นะครับก็เป็นโชว์ หรูหราเลิศอลังการนะครับทางทีมงานรายการของเราก็ได้ไปร่วมชมแล้วต้องบอกว่ามีความ การแสดงที่ร่วมสมัยที่สวยงามแทบจะเรียกได้ว่าชนทุกชาติไม่ว่าจะเป็นโชว์แบบจีนไทยหรือว่าแบบ AEC หรือแม้แต่เป็นการลิปซิงค์เพลงสากลก็เรียกได้ว่ามีความแซ่บในตัวสูงทีเดียวใครที่มีโอกาสได้ไปพัทยาก็ หาโอกาสไปดูได้นะครับรับรองฟินตามเลยนะครับ ทำเอาทีมงานของเรานี่เคลิ้มเลยนะฮะก็ตามไปดูได้นะครับที่ Colosseum Show Cabaret Show ที่พัทยานะครับ